ยังอยู่ครับ โอ้โหจ่ายเสิร์ฟไล่ขวาอีกที ลูก
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ลงครับ เตยไม่ลง ออกเยอะออกลูกนึง
challenge ไหมเห็นนะ
ไม่เอาอย่าเถียงดิ
challenge ไหมเห็นเห็นเห็น
มันออกนี่
Challenge เดี๋ยวเปิดกล้องให้ ขวาอีกที
ไม่เป็นไรหรอกไม่ต้องโทรอย่างเดียวมันกินเท่าไหร่อ่ะ
โดโดเสิร์ฟ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ย แม่งอะสุดเกิน
8 เท่าครับจ่าแฮกเสิร์ฟ
โอ้เฮ้ย เฮ้ย ออก ชัดเจนว่ะ
ออกดีลูกนี่ โอ้ <laughs> จ่าแฮกเสิร์ฟครับ9-8โดบะขามเปิดได้สวยแล้วครับ จ่าแฮกเสิร์ฟ เสิร์ฟเข้ากลางครับเตยเปิดสวยครับ ชงห่าง จ่าแฮกเปิดหลังเท้าโอ้โหเล่นลูกสองเลยครับ10-8ครับ จ่าแฮกเสิร์ฟ จ่าแฮกเสิร์ฟเข้ากลางครับโดเปิดซ้าย8-10โดโดเสิร์ฟ ไม่ข้ามครับ10-8แข่งขันกันที่13แต้มครับ โอ้จ่าแฮกเสิร์ฟพิงเน็ตดีครับ โดโดเปิดซ้ายครับ ยังอยู่ครับ โอ้ลูกนี้จ่าแฮกมงออกไปเยอะครับ8-11อ้าวจ่าแฮกแตกครับ9-11จ่าแฮกเปิดซ้ายไม่ดีเท่าไหร่ครับ เสียดาย <laughs> เข้าช่องกลางว่าดี11-9 11-9จ่าแฮกเสิร์ฟเข้ากลางครับโดโดเปิด ชงซ้ายครับห่าง จ่าแฮกเกี่ยวซ้ายได้ครับ โดโดเกี่ยวไว
เตยเตยเตย
โอ้โหลูกสุดเสาครับ
กูก็เสียวเนี่ย
มึงก็มาบอกกูนะ
กูเตย
เตยถึงกันหลอนเลยครับ
โอ้ กล้าตีบอลอ่ะ นี่แง่งเลยนะ
ถ้าเป็นช่วงต้นเกมที่เจ้าเตยไม่โหม่งแน่นอนครับลูกนี้ครับ9-11โดเสิร์ฟพิงเน็ตครับยังอยู่ เอาจ่าแฮกมงไม่ข้ามครับ 10-11 โดโดเสิร์ฟไล่ขวาครับ เอาเตยสวนอีกแล้วครับ 11-10 ครับจ่าแฮกเสิร์ฟเข้ากลางครับ 10-11 โดเสิร์ฟไม่ข้ามครับ จ่าแฮกเสิร์ฟซ้ายครับ 10-11 โดโดเสิร์ฟไล่ขวา ยังอยู่ครับ โอ้โหจ่าแฮกเปิดเดินโดนมือครับ 1 เท่าครับ โดโดบักขามเสิร์ฟไล่ขวาอีกทีลูก
ไม่ได้ไม่ลงครับ เดินไม่ลง
เอาแล้วครับ
ออกเยอะ
ชาเลนบอลชาเลนบอลเห็น
ออกเยอะออกลูกนึง
ชาเลนไม่เห็นนะ
ไม่เอาอย่าเถียงดิ
ชาเลนไม่เห็นเห็นเห็น
มันออก
ชาเลนเดี๋ยวเปิดกล้องให้ ขวาอีกที FC ทั้งสองครับโอเคครับสรุปลุกออกครับ มาอยากกับแอดมินอีกแล้ววันนี้ <laughs> 11 เท่า <laughs> จ่ายแฮกเสิร์ฟ
ใส่ดิใส่ดิ
เอาแล้วครับอยู่ดีๆก็เดือดครับ อยู่ดีๆก็เดือดครับ
แต่ลูกเสือนะ
<laughs>
ตีตะกร้อ
ต้องเข้าแอปไปตัดต่อให้ครับ เอาจ่าแฮกเอาแล้วครับอยู่ดีๆก็เดือดเอาจ่าแฮกมงไม่ข้ามครับ
22 10ยังไม่เก๋ยังไม่เข็ดอีกว่ะ
<laughs>
ไปตีเลย
เอาลูกเดียวเกมครับ12-11 ไหลขวาอีกแล้วครับจ่าแฮกเปิดได้สวยชงซ้ายห่าง เตยวางครับอย่างนี้จะเหลือแล้วครับ <laughs> รู้จักเตยซัมติงหรือเปล่านี่ ไม่อยากจะคุย
โอ้ยวายเลยวะ
ไม่อยากจะคุยเพราะคุยแล้วมันเสียงดัง
ร้อยออกเต็มแล้วเป็นเงี้ย
<laughs> โอเคครับขอบคุณทุกท่านที่